สวัสดีครับผม Mister Blue นะครับ วันนี้ผมก็จะมา Review Anime เรื่อง Heike Monogatari เรื่องของเฮเกะตำนานตระกูลไทระนะครับ เป็นแนวดราม่าประวัติศาสตร์ Anime อิงประวัติศาสตร์ที่เล่าถึงตระกูลไทระที่มีอำนาจมากมีจนมาถึงช่วงที่ประสบปัญหา ต้องหนีเอาตัวรอด เรื่องเล่าออกมาได้น่าสนใจตั้งแต่ต้นยังจบ ด้วยที่ผมไม่ได้ตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติญี่ปุ่นมากทำให้การดูเรื่องนี้แทบไม่รู้อะไรเลย ไม่ได้ศึกษาก่อนดูว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถึงแม้เรื่องเล่าออกมาเข้าใจง่ายไม่ได้ซับซ้อนจนดูไม่รู้เรื่อง แต่ผมแนะนำว่าก่อนดูเรื่องนี้ศึกษาเรื่องราวคร่าวๆไว้ดีกว่า เพราะตอนดูอาจจะอินกับเรื่องราวมากขึ้นครับ ในคราวแรกผมไม่ได้จะดูเรื่องนี้อยู่แล้วนะ แต่พอรู้ว่าผู้กำกับคนนี้เคยทำผลงานอย่างทามาโกะมาร์เก็ตและเรื่อง A Silent Voice Anime movie ที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆทำให้ผมสนใจที่จะมาดูเรื่องนี้ทันที ข้อดีของเรื่องนี้คือสามารถเล่าเรื่องราวของตระกูลไทระตั้งแต่ช่วงที่มีอำนาจจนถึงจุดจบที่จนมุมได้ดี ข้อเสียเรื่องนี้คือไม่ใช่ว่าผมชอบตลอดทั้งเรื่องนะ จะมีบางตอนที่ดูแล้วรู้สึกหาว ไม่อินกับการนำเสนอบางตอน บวกกับมีภาพเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งส่วนใหญ่อะผมดูแล้วเข้าใจนะ แต่ก็มีบางฉากเช่นกันที่ดูแล้วงง มีความไม่แตกบ้าง ช่วงที่ปีวะร้องเพลงบทกลอ่ะ แล้วบรรเลงพิณไปด้วยอ่ะ ผมไม่อินแล้วเข้าไม่ถึงเท่าไหร่ และปัญหาใหญ่ที่สุดคือชื่อตัวละคร เรื่องนี้ตัวละครเยอะนะ มีหลายตระกูลทำให้ผมจำได้แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง หลักๆที่จำได้ก็คือมีบีวะทอคุโกะที่บทเด่นอยู่แล้วครับ ดูจนจบเนี่ยเรื่องแทรกข้อคิดไว้ได้ดีนะอำนาจไม่จีรังเสมอไปนะ ถึงเรามีอำนาจมากแค่ไหนเนี่ยแต่ก็ไม่ได้อยู่ยั่งยืนตลอด ก็เหมือนตระกูลไทระนะ จากจุดที่อยู่สูงกว่าตระกูลอื่นเนี่ยไม่มีใครกล้าหือเลย จนท้ายที่สุดเนี่ยก็ล่วงหล่นลงมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ซึ่งจบได้ดีนะไม่ค้างคา แต่สำหรับผมไม่ได้รักหรือชอบขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้อินกับเรื่องราวตระกูลไทระมาก แต่ทำให้ผมเข้าใจมากกว่าว่าในสมัยนั้นน่ะมีเรื่องราวแบบนี้และเรารู้ตั้งแต่ต้นยังจบอ่ะผู้กำกับและคนเขียนบทนำเสนอออกมาได้ดีมากครับในส่วนงานภาพนะครับโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะ ถึงแม้หน้าตาตัวละครจะคล้ายๆกัน แต่ช่วยผมได้มากในการที่ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ ถึงหน้าตาเหมือนกันแต่พฤติกรรมท่าทางต่างกันนะทำให้ผมจำได้อยู่ว่าเออคนนี้เป็นไงชอบอะไร ส่วนบรรยากาศสถานที่เนี่ยออกแบบมาได้ดีนะ มีทั้งความสวยงามและมืดมัวปะปนกันไป การเคลื่อนไหวของตัวละครเป็นอีกเรื่องที่ธรรมชาติ บวกกับบรรยากาศที่ดีเนี่ยโดยรวมงาน Anime ดีมากครับในส่วนของตัวละครนะครับการที่เรื่องเนี่ยเล่าผ่านบีวะทำให้ดูน่าสนใจ น้องเห็นอนาคตของตระกูลแต่บอกไม่ได้หรือช่วยก็ยังยาก เป็นตัวละครที่เราได้เห็นจุดเริ่มต้น ก่อนที่น้องจะมามีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลไทระ ซึ่งเรื่องไม่ได้อธิบายตรงๆว่าน้องไปที่นี่ทำไม เหมือนนำเสนอในมุมที่ว่าน้องเดินทางผ่านอะไรมาบ้าง ไม่จำเป็นต้องอธิบายชัดเจนทำให้บางตอนอ่ะเราเหมือนบังเอิญเจอน้องบีวะเลย ผมเข้าใจส่วนนี้ครับ ในส่วนเพลงประกอบนะครับแปลกใหม่มากเลยนะ ให้ความรู้สึกว่านี่เพลงประกอบ Anime เรื่องนี้จริงดิแปลกแต่ดีทำให้เรื่องนี้มีความโดดเด่นโดยเฉพาะ sound ประกอบที่ดูไม่เข้ากันเลย แต่พอเอามาประกอบกับช่วงสนทนาดันเข้ากับฉากนั้นเฉย ไม่ได้ดูแล้วขัดใจหรือรู้สึกล้นเกินรวมถึงเพลงเปิดเนี่ยเพราะดีนะ และเพลงปิดโอ้โหรู้สึกเข้ากับ Anime ได้เฉย ทั้งการร้องทำนองดนตรี ผมรู้สึกไม่เข้า แต่พอฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมัน work เฉยเลยว่ะ ทั้ง sound และเพลงประกอบเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตา แต่ผมรู้สึกชอบมากครับ สรุปนะคะเป็น Anime ดราม่าอิงประวัติศาสตร์ที่นำเสนอออกมาได้ดีนะ ยิ่งคนชอบดูหรืออ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ชอบแน่นอน ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูยากมาก จะมีบางช่วงที่ต้องทำความเข้าใจอยู่บ้างก็ตามครับ ถึงเรื่องไม่ได้เจาะคนดูทุกกลุ่ม แต่ผมแนะนำให้ไปลองดูครับ ดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปและเว็บไซต์ Bilibili นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ The Blue Review และก็ฝากในการรีวิวเด็กดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？